นี่ไง เครื่องกำจัดขนที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
เครื่องกำจัดขนแบบพกพา กำจัดขนถึงต้นตอ แม้สั้นเพียง 0.5 มิลลิเมตร อ่อนโยน เรียบเนียนนานนับสัปดาห์
จบปัญหาเอียงจนเมื่อยคอ รอยดำและหนังไก่ตัวร้าย เพราะเครื่องกำจัดขนแบบพกพา ถอนได้ไม่ต้องกลัวเจ็บ เทคโนโลยีฝารอง ช่วยกระจายแรงการถอน ป้องกันไม่ให้เครื่องถอนสัมผัสกับผิวโดยตรง เจ็บน้อยลง แต่เรียบเนียนมากขึ้น กำจัดขนทุกส่วนได้ในเครื่องเดียว ไม่ว่าผิวบริเวณนั้นจะบางมากแค่ไหน เช่นบริเวณขาหนีบ รักแร้ หรือแม้แต่บิกินี่ไลน์ มีหลอดไฟในตัว ช่วยให้คุณกำจัดขนได้ทั่วถึงมากขึ้น ไร้กังวลสายไฟยาวถึง 2.1 เมตร จะใช้งานที่ไหนก็สะดวก หัวกำจัดขนสามารถถอดล้างทำความสะอาดง่าย เพียงเปิดน้ำผ่าน ดีไซน์ขนาดเล็ก พกพาสะดวก พร้อมกระเป๋า ให้คุณมั่นใจในทุกการออกทริป